สวัสดีค่ะ พบกับ Horoworld Channel และลูกแก้ว Horo Girl กันอีกแล้วนะคะ ใครที่อยากจะอัปเดตดวงประจำปี 2556 บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดนะคะ วันนี้ลูกแก้วเชิญอาจารย์นภัสนันท์ไพ่ยิปซีพลังจิตสัมผัส มาดูดวงแบบเจาะลึกครบทั้ง 12 ราศีไปติดตามกันเลยค่ะ หนุ่มสาวราศีกุมสัญลักษณ์ของคุณคือคนถือคนโทกำลังเทน้ำค่ะ คุณเป็นผู้มีจิตใจดี รักอิสระ และมีความคิดแปลกแหวกแนว ดวงประจำปี 2556 จะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ณภัสนันท์พยากรณ์นักพยากรณ์ประจำ Horoworld โลกแห่งโหราศาสตร์นะคะ วันนี้มาพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี 2556 ของราศีกุมด้วยไพ่ยิปซีพลังจิตสัมผัสค่ะสำหรับสถานการณ์ทั่วไปของชาวราศีกุมในปี 2556 นี้ ได้ไพ่ 5 ดาบหรือ The Five of Swords ไพ่ Five of Swords หรือไพ่ 5 ดาบหมายถึงสภาวะความเลวร้าย ความผิดหวัง ความล้มเหลว ความพ่ายแพ้ ความสิ้นหวังเสียหาย เพราะความโอหังของตนเอง ในปี 2556 นี้ ชาวราศีกุมอาจต้องพบเจอกับความขัดแย้งกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะกับคนที่ใหญ่กว่า มีอำนาจหน้าที่สูงกว่า อาจทำให้ปัญหาลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่ อาจต้องใช้ความประนีประนอมเยอะๆกันบ้างนะคะ ฟังกันให้มากขึ้นเพื่อเป็นทางออกของปัญหาค่ะการงานของคุณอาจเจอกับความขัดแย้งหรือความเห็นไม่ลงรอยกันกับคนอื่น ในความเป็นจริงสิ่งที่เราว่าดี แต่มันอาจยังไม่ดีพอในสายตาของคนอื่นนะคะ ลองเปิดใจยอมรับฟังบ้างแล้วจะลงตัวขึ้นค่ะ การงานได้ไพ่ Six of Swords หรือไพ่6ดาบ คุณอาจต้องประคับประคองเรื่องการงานให้เป็นไปแบบเรื่อยๆ และให้เวลาเป็นสิ่งที่ช่วยให้สถานการณ์ค่อยๆคลี่คลายไปเอง เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นค่ะควรใจเย็นๆ อย่าไปเร่งเร้ามันนะคะ เพราะอาจยิ่งทำให้เกิดความยุ่งเหยิงในชีวิตของคุณมากขึ้นค่ะ การเงินได้ไพ่เดทหรือไพ่แห่งความตาย สถานการณ์เรื่องการเงินในปีนี้ค่อนข้างย่ำแย่ ไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังเลยนะคะ แต่ถ้าคุณมีรายได้มาจากการทำมาหากินกับต่างถิ่นต่างแดนก็ยังพอไปได้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจมากนัก แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องพยายามใช้อย่างระมัดระวังที่สุดแล้วจะทำให้คุณรอดตายและผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ความรักได้ไพ่ The Hermit หรือไพ่ฤาษีสำหรับความรักของชาวราศีกุมที่รอลุ้นที่จะลงเอยอยู่ ก็ต้องบอกว่าให้ทำใจว่ามันยังไม่ใช่เวลาของคุณในปีนี้ค่ะ คนที่มีคู่ครองแล้วก็เปรียบเหมือนคนขาดความหวานในชีวิตไปเลยค่ะ ถ้าเป็นคนโสดสนิทก็คงต้องบอกว่าต้องใช้ชีวิตโสดต่อไปก่อนก็แล้วกันค่ะ
ติดตามคำทำนายดวงของทั้ง 12 ราศีและคลิปดูดวงแม่นๆ อีกเพียบได้ทาง YouTube Horoworld Channel และ trend.horoworld.com นะคะ ขอให้ดวงดีกันทุกคนค่ะ บ๊ายบาย